ปีนี้เศรษฐกิจดีที่สุด
2568
นะฮะ
ดีที่สุด
นับจากนี้ไปอีก 3-4 ปีคุณบัญชาน่าจะรู้ว่าตอนนี้เศรษฐกิจอะเทียบกับโควิดอันไหนหนักกว่า
นี่ไง คือพูดตรงๆมันเป็นเศรษฐกิจที่แบบว่าซึมลึกแล้วก็เรื้อรังเลย
เที่ยวนี้ผมบอกเลยว่าปีนี้เศรษฐกิจดีที่สุด
2568
นะฮะ
ดีที่สุด
นับจากนี้ไปอีก 3-4 ปี
อ๋อนับจากนี้ไปอีก3 ปีดีที่สุด
คือจะว่าปีนี้ดีปีต่อไปแย่กว่านี้
ปีต่อไปแย่กว่านี้นะฮะ
ผมอาจจะบอกว่าผมเคยให้สัมภาษณ์บอกว่า อันนี้หนักสุดของรอบชีวิตผม40กว่าปี
2568
ถ้าพูดถึงเศรษฐกิจนะ
อ่าฮะ
หนักที่สุดในรอบใน40ปีที่ผมทำธุรกิจ 40 กว่าปี
ที่เป็นนักธุรกิจมา เหลือเชื่อ
แต่ผมไม่เดือดร้อนนะผมมีนี่ไงถ้าผมทำตัวเหมือนนักธุรกิจหรือทำตัวเหมือนที่ผมบอก ที่ชลบุรีปี40ผมเจ๊งอ่ะ
อืม
ผมก็ทำทฤษฎี20-80นะ
อ๋อ
มีทุน20ทำ 100อะกู้80ตอนนี้ผม100ต่อ100คือเงินสด
อ่าฮะ คือเงินสดโอ
ก็เลยไม่เดือดร้อน
อ่าฮะ
วันนี้
ครับ
จะไปอีก 2-3 ปีหรือ 3-4 ปีด้วยกันหนักกว่า
อ่าฮะ
ตอนโควิด
เหลือฮะ
ผมบอก40ปีใช่ไหม
ใช่
บัญชาเดี๋ยวกลับไปลองไปเสิร์ชดูมีคนพูดเรื่อง real estate ผมพูดอ่านเจอเมื่อคืนนี้เปิดดู
อ่า
หนักสุดในรอบ100ปี
ใช่เป็นผู้บริหารแบงค์หนึ่ง
ไม่รู้ใครพูดเลยนะมีใช่ไหม
ใน 100 ปี
100ปีใช่ เพราะว่าไอ้ที่สร้างเสร็จแล้วอะขายไม่ได้เยอะเลยขายได้ก็โอนไม่ได้
ขายไม่ได้ โอนไม่ได้
สร้างใหม่ไม่มีแบงค์ไม่ให้กู้
ถูก
ซื้อเสร็จแล้วกู้ไม่ผ่าน
อืม
มันไปยาวเลยอันนี้ก็ปัญหาของ real estate ใช่ ไหม
real estate ฮะ
โลกมันหยุดหมดอ่ะ
ครับอืม
นึกออกใช่ไหม
อ่า
พอโลกหยุดอะไรจะเกิดขึ้นมันก็เจ๊งเจ๊งแล้วบอกว่าสมมติปีนี้เจ๊งแล้วปีหน้าเปิดใหม่ได้ไหมเจ๊งไปแล้วปิดไปหมดแล้วแอร์
อืม อยาก
หยุดไปหมดแล้วเครื่องจักรหยุดไปหมดแล้วพนักงานออกหมดแล้ว
อ่า
มันก็กลับมาไม่ได้กว่าจะเริ่มใหม่ผมว่าอีก3 หรือ 4 ปีอย่าตกใจนะพูดไปแล้วทุกคนชิบหายแล้วกู <laughs> มันเป็นธรรมชาติเที่ยวเนี่ยเที่ยวนี้หนักกว่าเดิม
เพราะฉะนั้นคุณตันใช่ป่ะนี่คือปีที่ดีที่สุดแล้วแต่3-4 ปีข้างหน้า
จะแย่
จะแย่ที่สุดไหม
ใช่
แย่กว่าที่เราเจออยู่ฮะ
ใช่แย่อยู่แล้ว
คุณตันไม่ได้ให้แบบรู้สึกภาพมันลบไปมากกว่านี้เหรอหรือว่ายังไง
แต่แย่ไม่ได้ไปว่าสำหรับทุกคนแย่นะ
อ่าฮะ
แย่ของคนอื่นนะมันจะเป็นดีของบางคน
อ๋อ
เช่นผมเป็นตัวอย่าง เพราะตอนนี้มีธุรกิจขายเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้แบบแห่ขายปักป้ายทุกสิ่งทุกอย่างประกาศหมดเลย
ตอนนี้มีเงินสดนะ
โอ้โห
หลายธุรกิจที่คิดว่าเขาไม่ขายเขาก็ขายหรือว่าหลายธุรกิจยอมขายในราคาที่คุณคาดไม่ถึงนะเพราะ
ถูก
บอลจะถึงแล้วว่า
อ่า
นี้จะถึงแล้วว่าทำยังไงอ่ะ
ถูกใช่ครับ
ก็ต้องขาย
ถูกอืม
ที่ราคา
อ่าฮะ
ต่ำกว่าความเป็นจริง
ครับอืมถูก
ถูกไหม แม้ก็คือถ้าไม่ได้เศรษฐกิจแบบนี้เขาไม่ขายนะ
จริงฮะเขาก็ยังรู้สึกว่ายังไงเดี๋ยวราคาปล่อยได้
เขาก็มาได้อยู่แล้วเขาก็ยังเชื่อว่าราคาสมมติคอนโดแล้วก็มันต้องขึ้นเหมือนกับที่ผ่านมา10ปีที่ผ่านมาขึ้นบางคนเดี๋ยวบอกซื้อคอนโดนะ
ใช่ อ่า ครับ อ่า
เหมือนสมัยปี40ที่ผมโดนอะสมัยก่อนซื้อบ้านนะซื้อใบจองก็ได้กำไรละ50,000
อ่า